น้องกิ๊ฟเมื่อกี้ทำอะไรย่า
ไม่
ฮะ
ของเกม
หนูตีย่าใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรโกหก แม่เห็นนะ ขอโทษย่าเดี๋ยวนี้ ขอโทษย่าเร็วๆ ขอโทษย่า ขอโทษ ถ้าไม่ขอโทษแม่จะตีนะ แม่จะเอาไม้แขวนเสื้อมาตี
อ่ะ
ขอโทษย่าเดี๋ยวนี้ ไปไหนไม่ได้ ขอโทษย่าก่อน เร็วๆ แม่จะเอาไม้แขวนเสื้อมาตี
ไม่
ไม่ต้องมาพูดแบบนี้ นิสัยไม่ดีเลยเดี๋ยวนี้อ่ะ ไหนขอโทษใหม่แม่ยังไม่เห็น ขอโทษย่าเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะ
เข้าไปใกล้ๆย่า
ไม่
ไม่ ถ้าไม่เดินเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวโดนไม้แขวนเสื้อ
ไม่
เดินเข้าไปใกล้ๆก่อน เร็วๆ
ไม่
เอาแม่ไปไม้แขวนเสื้อแล้วนะ เดินเข้าไปใกล้ๆ เร็วย่าอยู่ตรงไหน เร็วๆ
ขอโทษค่ะ
เข้าไปหาย่า เดินเข้าไปหาย่า เราไปทำสวยๆแบบนี้ เดินเข้าไป ใกล้ๆย่า เร็ว
มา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 
ๆ เร็วๆ
มานี่
เดินเข้าไปใกล้ๆย่า เร็วๆ เร็วๆ เข้าไป
จับลูก
เอา เอาแม่ไม่จับก็ได้ เราเดินเข้าไปหาย่าเร็วๆ
ขอโทษค่ะ
ไม่ แม่ยังไม่เห็นทำสวยๆ ทำสวยๆ ทำสวยๆก่อน ทำสวยๆ แม่ยัง
ไม่เอา
ไม่ รถหนูก็บอกว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้ว พูดกับย่าเร็ว
หนูจะไม่เอาอีกแล้ว
แล้วจะร้องไห้ทำไมล่ะ ฮะ
มา
ก็ทำดีแล้ว ก็สำนึกผิดแล้ว แม่ก็ไม่ว่าอะไร หนูจะไม่ทำอีกแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม ฆ่าก่อน
ค่ะ